สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาผมระเบิด Official นะคะ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ ซ้อมลำภาคภาคแรก ภาคเศร้านี่ว่าอะไร
เด็กๆค่ะ
คำถามแรกเลย
มาคำถามมาจังใด
ที่ ที่หลาอาบน้ำไปลูก
อาบน้ำ
คือต้องคิดโดนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอาบน้ำไปนางเอก
อาบน้ำมื้อละเทื่อจะสิถามดู อาบดื่มนั่นบ่ได้ผิวมันสิแห้ง
คุณเอาเป็นเกียรติพร้อมนะ
นี่ค่ะพี่น้อง อัน
พระเอกหน่อยนางเอกหน่อยสวัสดีครับตะกี้อ้ายก็เป็นจังซี่ล่ะ
หมาย
ปล่อยๆจังซี่ล่ะ
หมายถึงหมายถึงว่าจั่งใด
เออ
หมายถึงว่าจั่งใด
ตะกี้อ้ายก็เป็นปล่อยๆคือเขานี่ล่ะ
ปุยลุยค่ะว่าปุยลุยเนี่ยปล่อยลอยบ่นี่
ว่าคุยลุยน่ะมันอันนี้พวกต้องไปลอยอ๋อ
อันนี้พระเอก
พี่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 ข้างนอกเขาก็มี
ข้างนอกเขาก็มีเขาเฮ็ดอิหยังกันอ้างดากกันแล้วบัดโอ๊ยอ้างดากกันซั้นเดะ
ไม่กินอยู่ข้างนอกแล้วเขาบ่ให้เอาของเขาไปกิน
เออเขา
สิมาอ่างซ้ำดากนี่ว่าเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม น้องสกายนะครับ
ครับ
อันนั้นมันชื่อหยังบักน้อยๆนั่น
มาริโอครับ
อืม
มาริโอ
มาริโอเมาซ่า
กำลัง กำลังจะไปมองเฮ็ด
เก็บเหรียญสวัสดีครับ
มันคือซิวแท้บักน้อยๆนี่
รับลมครับ รับลมยามเช้า
สวัสดีค่ะ
ติดเหลืองซะด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับโซสวัสดีครับ
เอาเพิ่นนัดซ้อมเต้นจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง
การเรียนของเราโอ้สติอารมณ์ดี
ทำไมไม่ตื่นล่ะครับ
ปะโถ
ตื่นยามมื้อเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสงสัยมันเขาเขาเอิ้นว่าสไตล์เนาะการแต่งตัว เดี๋ยวมันไล่มาจากจากรองเท้าก่อนเลยครับพี่น้องครับไล่ขึ้นมาเลยปึ๊บขึ้นมา
การแต่งตัวมันวินหยังก็บ่รู้
มันเป็นเขาเท่นเท่นเท่น
วินมัง
เทรนบ่
วินวินเซ่
บ่เข้าใจดอก เขาบ่ถึง
บ่
คือคือกันไอ้กับเขาบ่ถึง
อธิบาย
วินดีเซล
อธิบายสไตล์การแต่งตัวเจ้าของดู
ขึ้นมานี่ปุ๊บเป็นกางเกง
มันได้แรงบันดาลใจมาจากอิหยัง
ตาลาลูกลูกลูกไข่ไอ้จักบาทเนี่ยคำแพงก่อนเจ้า
อืม
เกือบนี่ยังอ้ายเกือบนี่
ไป
เกิบนี่
เกือบ
ไทยนิยม
แรง
ป้า
หลังแคบ้าน
กาง
แรงบันดาลใจจากหยังวะ
กางเกงนี่ Wrangler
แรงเลอ
เสื้อนี่จากบุ
จักบุบู
จากบู หมายหมายถึงว่าจักบู
เป็นตาเป็นตา
ตาล็อกแว่น
แว่นตานี่
ล็อกแว่น
ล็อกไว้เลย
ของ มิคอน
ไม่ค่อน
อืม
หวนขนมวะ
หมวกหมวก
หมวกพี่น้องป้า
หมวกนี่เป็นแบบสไตล์แบบว่าแบบ นี่ครับ นิดนึงครับญี่ปุ่น
บุ
ญี่ปุ่นแหน่
ญี่ปุ่นโอ้ออกแนวคาวาซากิ
อืม
รวมๆแล้วเป็นสไตล์หยัง
เป็นสไตล์ก็
ลงทง
แบบภาษาฝรั่งเขาว่าครับ
เออ
I don't know
I don't ใช่ไหม
โอ้ยเอาเอาเอาบ่จัก
สไตล์ I don't know
อืม
บ่จักหยังจักอย่าง
จับหยังได้กูใส่อันนั้นว่าซั้นน้องก้องว่า
อันนี้แบบว่า
I don't know
อันขาดเองบ่ครับเพิ่งขาดมาตลาดครับนี่ครับ
เออขาดตั้งแต่ไป ไปยกข้าวแล้วครับ
โอ้ไปลงลงเจใส่ยกเขาบ่ครับ
เกงใส่ยกข้าวครับ
ยกเขาขึ้นเหล่าเตอปีไก่
ตอน แม่นครับ
ตัว
ปกติสิเอาบูตมานำนะ แต่มันก็มันก็สิเต็มโพดก็เลยแบบเอาแค่นี้ก่อน
ครับผม อันนี้ก็ คอลเลกชันใหม่เฮานี่ก็คือไฟผูกแขนพวกเฮา
แม่นครับ
บ่ครับนี่
limited เดะ
แม่นแม่นครับ
จากจากไหนน่ะ
เซสซอรี่เซส
อันนี้จาก
พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ซอรี่
ครับผมจากอาจารย์สมชัย
ปาดโธ อาจารย์สมชาย
สนชัยอาจารย์สนชัย
โอ้ อาจารย์สมชายโอ้ผู้สมชายเฮานี่ล่ะ
ครูครูสนชัยครูสนชัย
ครับผม แหวนก็มีแหวนแบบ
แหวนกับแหวนเป็นเป็นแบบ
ครับผม
ชื่อนามสกุลของของครอบครัวครับ
อ
โอป้าดแหืวนประจำวงตระกูลตัวนี้
ม
ครับ
ตกทอดมาหาร้อยปีแล้วเดะมันธรรมดา
อ๋อถึงเส้นเขาเส้นเขาเส้นเพื่อน
บ่อยากเสียงแบบเด้ว่าคือสิเว้าได้ดีกว่านี้
เอาแต่ไปตาก็ถอดหมวกโซ่หน้า
เอาขอเบิ่งแววตาอันสดใสจักหน่อยเอาใส่ไว้ล่ะใส่ละใส่ไว้ซะอืม
พี่น้องนะ
คือจั่งมันเป็นตามันมดยิบมดหยังเกาะ อะไรหยิบมดนะ
อันนี้น้องกล้องนะครับ น้องกล้องนะครับผมสุดยอดถือว่า
เดี๋ยวถามเลาคืนในสายตาหยัง
เดี๋ยวนะการแต่งตัวเรานี่มันเป็นแบบว่าสไตล์ผู้ดีอังกฤษ
หมายถึงว่าเริ่มจากเกิบขึ้นมา
เริ่มจากเกิดขึ้นมาคือกันแล้วครับพี่น้อง
ถุงเท้ากับเกิบมันคือบ่แมตช์กันปานใด
มันอั่นบ่คิดว่าสิใส่คู่นี้ที่แรกพอใส่ถุงเท้าแล้วบัดลืมใส่เกิบคู่นั้นคู่เตรียมไว้ก็เลยมาเลย มันได้ลงแล้ว
อืม
ครับ ธรรมดาเราครับ
ก็แมตช์อยู่พี่น้อง คันเราแนมว่ามันแมตช์
บ่เราพยายามว่าอย่าไปใส่ใจมันเถาะเรื่องพวก
อืม
เล็กๆน้อยๆ
อันดับแรกเบิ่งหลานเจ้าก่อนพู้น
อันนั้นชิลสายชิลคือพร้อมตีวอลเลย์พร้อมเตะตะกร้อมื้อแลงเลย
บ่สิซ้อมเต้นต่อพอดีนะ
คือ พร้อมเตะต่อพอดี
แม่น
คือเอาแบบว่าชุดนี้คือ
อยู่ยาว
อยู่ยาวฮอดมื้ออื่นพู้นเดะนี่ฮอดมื้ออื่นเลย
เจ้าก็สิบ่ชวนมันอาบน้ำแหน่ติ
บ่คือกัน คือกันสไตล์เดียวกัน
แต่ว่าพู้นน่ะฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอย่าเบิ่งพู้นลูกน้องเจ้า
อันนี้มาอีกหนึ่งสุดหล่อนะครับผม
ครับ
น้องสกายนะครับผม
เกิบนี่หมาคาบเดะเอื้อยว่า
เกือบสิมากันครับ
บ่บ่เลื่อนกันครับกับกับบักแรกนะครับบ่เลื่อนกันปานใดแต่ว่าสไตล์
มาเอาไปกิน
ที่ออกมาไล่จากทรงผมเข้ามา
นอกจากกายเป็นคนไสก็ลูกอำนาจ
อำนาจครับ
อำนาจเจริญ
น่าจะเริ่มครับผม
เขาหน้าแท้เด้อ
สุดยอด เฮากันนะอ้ากันนาแท้คือกัน อันนี้คือเฮาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรื่องนะครับ
บอกว่ามันฝนตกค่ำซื่อๆผมเลยเปียก
บอกผมผมผมเป็นสิ
เฮ็ดอันนี้สไตล์เฮามันต้องแบบลักษณะจั่งซี้เนาะ
ครบอืม
เนี่ย
หนุ่มเกาหลี
ลักษณะจั่งซี้เฮ็ดแบบออกสไตล์เกาหลีเกาหลีเกาหลีจักหน่อย
แบบเซ่อเซ่อเออเออแน่หน่อย
เออเซอๆเออๆเนี่ยแต่ว่าที่จริงเขาก็บ่ได้เออล่ะ
เนี่ยครับ
เออเนี่ยพี่น้องผู้ใดเป็น FC น้องสกายหลายคนเด้เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้ก็สิแบบคนมาคอมเมนต์น้องสกายเยอะมาก
หน้าหวานหวาน
ครับที่ว่ามื้อนั้นถ่ายเฮ็ดกับข้าวเขาเจ้าก็มาญ้องหลายว่าโอ้ยเป็นผู้ผู้ชายที่ชอบทำกับข้าวเนาะ
อืม บ่บักหลาเฮ็ดมาเฮ็ดกับข้าวบ่
แม่นครับ มาเฮ็ดกับข้าว
เอื้อยมักกิน
ก็อยากเข้มแหน่จักหน่อยอยู่เฮ็ดกับข้าวก็อยากเข้มแหน่
อย่าสิติเป็นหลายเจ้าของบ่ได้เฮ็ดน่ะ
อีหลีอีหลีอันนี้คือแบบว่ามันมันหนักไปทางบันดุงหลายโพด
เกียร์บ่
แม่น
เกียร์
ที่ว่ามื้อแลงนี่ก็จะอาจสิมีอีก
พี่ก้อยสวัสดีครับ พี่ก้อยมาแล้วพี่ก้อยมาแล้ว
อาจสิมี เมนูอีกอยู่มื้อคืนได้ข่าวอยู่แต่ว่าอ้ายไปบ่ได้
แม่น เอามาขึ้น
ติดประชุมติดประชุม
ประชุม
ประชุมใหญ่เมื่อคืนนี่ประชุมตั้งแต่ห้าโมงแลงหกโมงแลงโอ้สวัสดีครับ ทีมงานน้องคนสวย
จะกัดเราจักบาทแหน่
คนสวยเพราะว่ามาสวย
ก็เลยจักบาทแหน่ใหญ่เราเว้ากัดหมู่อยู่นี่
จะเป็นเป้าเบรก บัดนี้มื้อแลงเราก็อาจสิมีเมนูอีกอยู่
ครับ
เดี๋ยวสิไปคุยกับพี่เปา
ได้เลยครับ
หัวหน้าใหญ่เราว่าเราสิแต่ว่าต้องหาเป็ดหาหยัง
เป็ด
น้องใหม่ลูกเข้าห้อง
บ่ได้เนาะเฮ็ดเป็ดมันมัน
ลาบเป็ดบ่
เขาเรียกแล้ว
มันมันยากโพดเนาะเป็ดมันยากโพดเนาะ
แม่น
ไปไปเราเพิ่นว่าน้องใหม่บ่เราก็ไปคือกันตัวหั่น
เออ เขาเฉาแล้วไม่ต้องไป
เราก็สิถือว่าเอาสำหรับอ่านี่นะครับเพิ่นเตรียมไว้ให้นะ
มาครบยังครับ พวกเรามาครบยังขาดใครฮะแมนฮักแพงฟ้าใส
เดี๋ยวเด้อ
ฮักแพงฟ้าใสเรารู้ไหมเนี่ย รู้เรื่องไหม
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเอาเร็วเร็วเร็วฟ้าใสล่ะ แมนมายังแมนโทรตามหน่อยดิ
แม่นเห็นหน้าหนูบ่คะพี่น้องคะ
พี่ไม่ห่วงแล้วหรอกห่วงเรื่องตรงเวลาน่ะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ถ้าพี่ไม่ทำตอนนี้พี่ไม่รู้จะทำตอนไหนอ่ะ อ่า ครู พ่อครูแม่ครู มาก่อนเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเราอ่ะทำไมจะต้องมาช้าด้วย อันนี้พี่แค่ฝากเด้อ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราทำตอนไหน เราเป็นวงหมอลำน้องใหม่เราต้องการเด็กที่มีความรับผิดชอบนะ แต่ถ้ามีอะไรบอกได้เลย อย่างเช่นเดียเนี่ย อยู่มหาสารคาม มีปัญหา มีอะไรปุ๊บก็บอกพี่ได้เลย.